ทุกคนรู้ไหมพลังแห่งการสาธุเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เวลาใครทำอะไรดีๆเนี่ยบางคนเห็นคนรวยเฮ้ย มีบ้านมีรถค้ายาหรือเปล่าวะเฮ้ยทำไม่ดีหรือเปล่านะจิตของเราเนี่ยมันจะจำเรื่องนี้ ไม่ว่าใครจะประสบความสำเร็จอะไรให้สาธุให้อนุโมทนาไปจิตใต้สำนึกและเทพเทวดาเขาจะ happy ขอใช้คำว่า happy นะเขาจะมองว่าเฮ้ยไอคนนี้มึงต้องการสิ่งนี้ใช่ไหมอ่ะถ้ามึงต้องการสิ่งนี้โอเคกูจัดให้อย่างนั้นจริงๆจักรวาลเทพเทวดาเขาเป็นแบบนั้นเวลาใครทำอะไรดีๆสาธุยินดีไปด้วยนะฮะเวลาใครทำอะไรดีๆเนี่ยรู้สึกอิจฉาอ่ะรีบเปลี่ยนจิตตัวเองเลยเพราะไม่งั้นเทพเทวดาองค์ในของเราจักรวาลหรือองค์ปัญญาเขาจะไม่ชอบเขาจะมีความรู้สึกว่ายูไม่ต้องการสิ่งนั้นใช่ไหมฉันก็ผลักสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตคุณ เออเห็นเพื่อนแต่งงานบางคนเนี่ยยินดีด้วยยินดีไปเลยบางคนเห็นเพื่อนเลื่อนตำแหน่งเห็นเพื่อนได้ดีมีความอิจฉานิดๆอ่ะฉันอิจฉาฉันอย่างนั้นอย่าง